สวัสดีครับท่านนะครับ เชื่อไหมว่าคนร้อนได้นะครับ สัตว์ก็ร้อนได้ ลองดูนะครับ ที่นี่เราดูแลสัตว์เลี้ยงเราอย่างไง เห็นไหมฮะ เวลาร้อนๆจัดๆหมาของเราก็จะมีสปาไว้ให้ดูแล น้องๆหมาที่น่ารักนะครับ เขามีความสุขมากเลยทุกเช้าเขาจะมาสปาที่นี่นะครับ มาดูแล ดูแลผมเอ้ยดูแลขนเขาเองแล้วก็ ทำให้ตัวเขาจากวิ่งมาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเขาจะได้ผ่อนคลาย และตอนนี้ไม่มีใครจะมีความสุขเท่ากับหมาตัวนี้อีกแล้ว แต่ใครไม่เชื่อนะครับ ก่อน tee off ก็แวะมาดูนะครับ อยู่หน้า tee off เนี่ยนะครับ เขาจะเป็นหมาเฝ้า สมบัติเราที่นี่ ใครหยิบอะไรจากที่นี่ไปไม่ได้รับรอง เขาไม่กัดนะฮะ แต่เขาจะไปแย่งคืน เขาเป็นหมาที่เชื่องมาก เราเลี้ยงไว้นานนะฮะ แต่ใครต้องการจะไปเลี้ยงที่บ้านก็ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ถึงบ้านเลย และพร้อมสปาบ่อนี้ด้วยจะจัดให้พิเศษเลยนะครับ ที่นี่บุรพากอล์ฟสวัสดีครับ